แล้วมึงชอบไหมอ่ะเสร็จเร็ว
ไม่มึงมึงมึงพูดแทนใจดำมัน
อะไรอะไรเขาไม่ได้เสร็จเร็วเลย เขาถามตัวทุกรอบว่าเสร็จไหม ถ้าเสร็จแล้วเขาจะได้เสร็จ เออ ตี
ฮักคือเก่าเมียเขาก็สร้าง
โอ้ยเดนางความบ่คนบนนบางหมองนอกจะเมียเจ้าของมาเที่ยวจ้องเมียเพิ่นลานึกเอ้ยเจ้าโบสมเกิด
ถ้าพี่คบกับน้องอ่ะ ใบไม้บ้านน้องจะไม่เหลือจักใบ
ไปไซเบิร์ด
เพราะผมเด็ดมากพุ่นเร็ว
นาที โควิดโควิด สิบเก้า โควิดโควิด สิบเก้า คนทั้งแผ่นดินต้องหวาดผวา เมืองไทยเมืองนอกเมืองนา เมืองไทยเมืองนอกเมืองนาทั่วทั้งโลกาฝรั่งอังกฤษเขากลัวโควิดกลัวติดกลัวหัวตาย เดือดร้อนไปทั่วทุกแดนเดือดร้อนไปทั่วทุกแดนเมืองป่าเมืองแถนนี่ก็ยังวุ่นวายผีเด็กไม่มีที่ไป ผัวเมียไม่ทำอะไรจะไปที่ไหนก็กลัวโควิดพี่น้อยเลยติดแต่คำว่ารอ คุณหมอนี่ก็ยังขอห้ามคุณหมอนี่ก็ยังขอห้ามผัวเมียก็ตามให้เว้นให้ห่างผู้เป็นเมียเลยบ่ได้งางผู้เป็นผัวเลยบ่ได้สร้างคนหน่อยนี่ละแม่นซอยแทนเบ้าบอนแม่นพญาแถนอยากใหญ่เฮ็ดให้เป็ดไก่งัวควายตายหาแถนเล่าว่าเอาไปเลี้ยงลูกอ่อนเลี้ยงไว้ก่อนซ้ำโควิดจางเลี้ยงไปซ้ำพางมียาแก่ มียาแก่ เห็นใจแทนเถิดแทนอยากให้เปิดล็อกดาวน์ยกเลิกคือฟิวคือฟาวผัวหนุ่มเมียสาวผัวเท่าเมียแก่ ให้เขาได้ทำได้รูปได้คำการบ้านเขาแน่โควิด สิบเก้า ให้พ่อวัคซีนไว้ไว้แน่ นานไปแทนคงจะแย่ผีเด็กงอแงไม่มีที่ไป มือใดละหมอเขาเศร้าหามมือใดละหมอเขาเศร้าหามขึ้นสองขึ้นสามย้อนหลังน้ำแน่ น้ำแน่กะน้ำแน่น้ำแน่โรคโควิดมันเห็ดก้นคักแท้พระญาแทนหยังกระเบิดแท้แล ถือแสนั่งเบื้องหลังเยียวยาห้าพันแทนจะได้หรือเปล่าข้อมูลเรา เอ ไอ ไม่ผ่านหรือรัฐบาลลืมแถนบอหรือรัฐบาลลืมแถนบอ ท่านแทนสิขออุทธรณ์บาง
ตีกระตุ้งยังดีเนาะตีโตเฮ้ย
จบแล้วโควิดได้ที่
ได้มีดมาใหม่ครับ
นายใส่ได้ชัวร์ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ที่ไม่ใส่
ไม่เอา
เอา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 
ไม่
อ้าว อ้าว
ไม่เอา
อ้าว
ไม่เอา